นั่นเป็นเกมข้างในข้างนอกเอาง่ายกว่า
จดไป เอ่อไม้สี่แยกกันนะครับไม้สี่เหมือนเดิมเลยยืนเหมือนเดิมที่ที่เดิมก่อน เอ็นที่ไหนโอเซน อาชีแยกหน่อย
เอาไหม
เอ็งอยู่ที่ไหน โอเคไม้กอล์ฟออกมาสองคนไม้กอล์ฟสองคนใครใครที่ถือไม้กอล์ฟ
ไอ้วินเทอร์อยู่ไหนวะ
กัด
ไอ้วินเทอร์คนไหนวะยังไม่มา
พี่วินเทอร์ไปเคลียร์ของอยู่ครับพี่
ไอ้เหี้ยน้ำแม่งของก็สาม
ไปเคลียร์ของไอ้ดอกครับ
มึงบอก
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
มึงบอกเนี่ยมึงบอกมึงบอกให้วินเทอร์บอกทีซีว่าไปเช็คกับตำรวจว่ามีเคสอุ้มเปล่าวันเนี้ย
ได้ครับ
นั่นแหละคือข้อตกลง
เอ่อ ไอ้ซันเลือกก่อนเลยมึงเอาใครบ้างเข้าบ้านมึงอ่ะคุยกับคนในบ้าน
เอ่อขาดอะไรบ้างวะขาดมีดเหรอ
พี่พีทพี่พีทพี่ตะวันผมเลือกก่อนสองคนพี่พีทพี่ตะวันไหมนี่พี่
เออดูดิมันดูดิดูดิ
สรุปมันให้
ได้มันจ้างอีใช่ปะ พี่เลนพี่เลวินพี่
วินเทอร์อยู่กลุ่มซ้ายใช่ปะ
พี่เลวินมันนี่พี่
ใช่ครับพี่พี่
อ่ะทีนี้มึงก็แบ่งคือคนคนถือของอ่ะมึงก็แบ่งเป็นสองคน
พี่เลวินอ่ะเรียกพี่เลวิน
อะไรเงี้ยคนอยู่บ่อยมึงก็จัดการระเบียบด้วย
ได้ครับ
เลือกคนต่อดิ
พี่เลวินมานี่พี่เลวินเอ้ยผมไม่ได้ยินอ่ะโหลเอ้ย
เอาเออเอาเรียกกูเหรอ
เออเออ
โอเค
เรื่องอะไรมันเอาเดี๋ยว
เอา อี จี อี จี เพื่อนกูยังศรัทธามึงอยู่ อี จี เพื่อนมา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 จี
บ้านเหรอ
ไอ้ซวยไอ้ซวย
ก็เมื่อกี้มอดคิว
ซวย
เอาใครพี่โตน
วันนี้ผมไม่แทงใครสัก damage เลย
เออเดี๋ยวกักศพไง
นาทองมานาทองนะ
นาทองเย้
พี่ดาบพี่ดาบ
ให้ได้อย่างละสิบสามอ่ะ
ตอนนี้เรามีเท่าไหร่
เจมส์พี่ก็หูกักศพผมพี่เจมส์
เฮ้ยเฮ้ยคิดนานไปเปล่าฝั่งนู้นงั้นเอาต่อนะ
เอาก่อนเลยให้เลือกก่อนบ้าง
อ่าพี่เลก้ามาพี่เลก้ามา
เอสเอส
กลัวหมดกลัวหมด
นึกว่าแกจะไม่เลือกเราแล้วใจใจเสียเนี่ย
ตำรวจมันต้องอยู่กับตำรวจนะไหม
เรียกยังเรียกยังเอา
เฮ้ยพี่เล่นกูอยู่ไหนเนี่ยพี่เล่นพี่
พี่เล่นมานี่แล้วจ้า
อยู่นี่ครับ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 
ตัวกักศพไปหน่อยไหมพี่เจมส์
พี่ตูนพี่ตูน
ผมไม่เอายะ
พี่ตูนพี่ไปเลือกคนเลยดิ
เอ้ยเอ้ยคิดนานนะ
พี่ตูน
สาม
เอาผมเลือกเอง
หนึ่งถึงอ่ะนับหนึ่ง
ไปเลือก ไปเลือกคนเลย พี่พี่ตูนไปเลือกคน
นับหนึ่งถึงสิบนะนับหนึ่งถึงสิบนะ
คุณสลามานะคุณสลามาเอ้ย
ไม่ไม่ให้พี่ตูนไปเลือกมาให้พี่ตูนไปเลือก
สาม
ใครก็ได้เหรอ
เออที่เหลืออยู่ฝั่งนู้นอ่ะพี่ไปจิ้มมาเลย
อ่า
โอเค
สลาคุณสลา
กูเห็นหน้าใครบ่อยวะ
พี่แจ็คยืนอยู่
โอเคเอาพี่แจ็ค
เฮ้ยอย่าเรียกนานเอ้ยโอ้อ๋อ
ยังไม่ทันได้เลือกเลยใช่ไหม
ตากูเลือกอะ
ตาตาตาผมเลือกนะมามาพี่มาผมมา
เพื่อนคอมอนคอมอนมึงเบบี้
เลือกใครอ่ะ เออนี่ไง ก่อนเลือกแล้วก่อนเลือกพี่แจ็คไปแล้ว
เฮ้ยเอา
กูกูไม่ได้มาเล่นมึงเลือกที่อะไรสัตว์
เมโทรแล้วกัน
เมโทรเมโทร
อ้าวตำรวจโดนจับแยกไอ้เหี้ยตำรวจจับแยก
เมโทรมา
เอ้ยอะไรมึงเลือกก่อนได้ไงเอ้ย
กูยังไม่ได้เลือกเลยเมื่อกี้มึงเลือกไปแล้วครับพี่
มันไม่ได้เรื่อง
ไม่เป็นไรแยกกันอยู่แยกกันอยู่แยกกันอยู่
มีความสุขนะตอนโดนตอนโดนจับแยกพี่ครับ
เอาไอ้
โอ้โหโอ้โหเหี้ยมีคนความสุขเหรอ
พี่ครับดูมีความสุขนะไอ้กล้ามเห็นแล้วแบบ
พี่
เพราะว่า
จดรายชื่อตรงนี้พี่ทำทำไว้ให้มันหน่อยลงที่สามมาก็ได้เดี๋ยวเช็คชื่อสั่งของตรงนี้เลย
ไอ้ตาตาตีกูไอ้ตาไอ้ปัญญาอ่อน
ที่พี่กันนี่นี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
อะไรนะ
สวย
ไอ้ตีพี่
มาเดี๋ยวกูแยกชื่อมัน
เดี๋ยวตีกูวินเทอร์ส่งนะ
เดินมาบอกเลขที่กูเรียงคนมาฟัง
บอกเลือกพี่แจ็ค
กูลืมมึงรู้เลขที่กูใช่ไหมโอเคไม่ต้องบอกพี่พี่แจ๊คครับสักสั่งเวียนไหมครับพี่ชาย
เปลี่ยนละเปลี่ยนนะยี่สิบเออยี่สิบ
มึงไหวเหรอน้องมึงไม่ไหวหรอก
วัยรุ่นตีกันวัยรุ่นตีกันวัยรุ่นตี วัยรุ่นตีกันวัยรุ่นตีกัน
เอ้ยมึงจะเข้าวงมาทำอะไรล่ะไอ้ลูก
มันบูดบัวจัดเลยเนี่ยมันไม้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 โปรเล็กอะโดนกูหน่อยโดนกูหน่อย โดนกูหน่อยไม้โปรเล็กอะอ้าว ยกไปทัน
ดับดับดับเลยนะดับ
ฆ่าแล้วหกแล้ว
ทีนี้ละบึ้งโดนอีกหก
แต่มันต้อง
โอ้โหกลัวแตกเนี่ย
เอ็มโดนอีก
เซนอยู่ไหนวะเซน
อาวุธมั้ง
เซนเซน
แล้วมาแปดแสนไอ้เหี้ย มันตีเพิ่ม
เขาขายกันอยู่เจ็ดแสนห้ามึงรับมาแปดแสนมึงรับจากใครเนี่ย
ได้ยังเสร็จยัง
ต่อ
เสร็จยังเสร็จยังไอ้ที่นี่มันแยกคนเดียวเลยมึงให้มันอยู่ด้วยกันก็ได้นะเอาจริงอ่ะมันแยกกันเนี่ยมันแยกมาคนเดียวเลยเนี่ย
สเปซบาร์ค้างแป๊บนึงแป๊บนึง
กี้มาฝั่งกูละกี้
ไปทำพี่กู
มึงเลขที่อะไร เลขที่อะไร เลขที่มึงอะ
เฮ้ยเหี้ยต่อยกระเด็นเลยสัส
อาชีดิฟเห็นไหมครับเขา
กูสละโชคดีนะพี่
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง
ผมอยู่คนเดียวนะน้อง
โอ้โห
โอ้คุณสลาเหงาแล้วคุณสลา
โอ้
คุณสลา
คุณสลาพี่แจ็ค
โอ้โหโดนเล้าเฮียโดนเล้าโอ้โหโดนเล้า
โอ้คุณสลา
เฮียโดนเล้า
คุณสลาคุณสลา
เฮียโดนเล้าเฮียโดนจับแยกไอ้เฮียแม่งโคตรนักนักโทษชายขังเดียวอะนักโทษชายขังเดียวไอ้เฮียมาเสร็จยัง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 
ไอ้ซุยอยู่ไหนวะไอ้ซุย
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง
แป๊บนึงครับพี่
กำลังทำชีตใหม่ครับพี่แจ็ค
โอเค
ได้ได้ได้พี่
เล่นอย่างเดียวแหละ
เออพี่แจ็คไปเซ็ตของนะครับ
พี่แจ๊คพี่แจ๊คครับ
ไม่
พี่แจ๊คไม่คิดตัวไหนครับอยากตีปักหลังมันตีไม่ตายจริงไม้
ไม่มีคือตัวไหนเลยหมดตูดบอแบ
แม่การ์ดเองก็มาฟาร์มดิแล้วเองก็เหรียญไปแลก
เออใช่
เรียนไหนอะพี่
เหรียญฟาร์มอะออริกอะ
ผมแค่นั้น
มาแลกเท่าไหร่พี่ผมมีสองร้อยเจ็ด
พี่พี่ดูพี่ดูตี้นู่นนี่เขาจัดอะไรกันเต็มหมด
ต้องดูในนิตยสาร
ที่เราไม่จัดเลยเหรอ
ที่กูทำเฮียเนี่ย
นิตยสาร
ไอ้วินเทอร์เนี่ยอันนี้วินเทอร์อยู่ตีมปะ
โอเคครับไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
อยู่อยู่อยู่กับพี่
เออมึงก็ทำมึงก็มึงก็เป็นคนถือของ
ตามนั้น
ได้ได้
แต่มึงไม่ค่อยมานี่หว่าไอ้เหี้ย
มาครับพี่ผมมาสองวันติดแล้วครับพี่ชาย
เออมึงก็ถือของ
มาสาย
เอ้ามาตั้งแต่สิบโมงครับ
โอเค
โอ้โหเราพัง
ดูตารางแชทซื้อได้ครับผม
เราเราพังดีกว่า
เราไม่ได้ร่วมศึกพาใหญ่กันเลย
ตุ่นเฮียอะไร
ครับ
เอ้กัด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 
ครับพี่
เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ตอนบ่าย
ตู้ไฟข้างแลนตู้ไฟข้างแลนตู้ไฟข้างแลนตู้ไฟ
ลานะใช่ไหม
ยี่ลั่น
โอเค
ระดับสามทุ่มตีหนึ่งเหมือนเดิมมาครับแค่สองลูก
ฮัลโหลไอเนอร์
ไอจีมึงไม่ไหวหรอกจีน้องอีกเยอะไอจี
เนอะ ฮัลโหลไอเนอร์
เฮ้ยหลบให้ตกปลาหลบให้ตกปลา
เฉยเลยโคตรเลื้อน
มาครับขวาสนามรบเองอันนี้ช่วยไม่ได้เนี่ยโดนเนี่ย
เดี๋ยวกันศพ
ลองดูลองดูไปกูไปกับเพื่อนเมย์
กูโดนอะไรตายวะ
มึงขวางสนามรบเอง
ไอ้เหี้ยกูเคลียร์ชีสอยู่เลย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยจีจีลกพี่มันติดลำมันติดลำพี่ติดลำติดลำติดลำตัวนี้เออเออเออ เอ้ย หลบโดน ไอ้เอ้ย
พี่โดนพี่
โดนเป๋อุ้ย
คนลั่นตู้ไฟมันขาดหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยโดนโอ้โอ้ย
เรียบร้อยไปหนึ่ง
รู้จักปืนกลปะ
ไอ้คัชชอบ
กูแทงแบบ
นี่นี่มันตัดใส่กรอบไว้ใช่ไหมนะพี่
โอ้โห
โอเคกัดมาลั่นตู้ไฟ
ตายทุกตัวเลยนี่หว่าทีเดียวเนี่ยโอ้โหไม่ปั๊มกันเลยนี่หว่า
โอ้โห โอ้กลัวของหมดจัดกลัวของหมด เออ
เลขาไม่อยู่เลขา
ไหนไหนอุ้ยเอ้า
เสร็จยังสรุปเสร็จยังจัดเสร็จยัง
เสร็จแล้วพี่บ้าน
เสร็จแล้วครับ
บ้านมึงเสร็จแล้วไอ้เฮียวินเทอร์จัดอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่วินเทอร์น่าจะเคลียร์รายชื่ออยู่
ไม่ยากหรอกมั้งสองกลุ่ม
ของของบ้านสั่งอ่าสั่งของก็เป็นของสั่งกันเองเลยใช่ไหมครับพี่ถ้าแกงจะลงมาสั่งก็คือสั่งเป็นบ้านใช่ไหมพี่
เรื่องของสั่งเดี๋ยวค่อยรวมกันสั่ง ทีเดียวก็คือมึงไม่มึงแค่มีหน้าที่แค่ไปทำไปคุมไปแยกร้านกันแล้วก็เก็บของแล้วตีอาวุธสองฝั่งเลยแบ่งกันจะได้คูณสองขึ้นไป
อ๋อก็คือดันอาวุธกันเองใช่ไหม
ใช่ดันกันในกลุ่มเลยสองกลุ่มนี้แยกกันเลยมึงวัดเอาว่านู่นนี่นั่นแบ่งกันแต่ห้ามทะเลาะกันนะทะเลาะกันเมื่อไหร่มึงโดนนะ
ได้ครับพี่ พี่เบนเทอร์น้องเล่นเทเลซายนะ
มึงคิดถึงความแฟร์เป็นหลักแล้วก็เรื่องเช็คชงเช็คชื่ออะไรเงี้ย มึงก็สร้างห้องไว้ไอ้ห้องนึงแยกกันไปสองห้องอ่ะใครมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจะได้ไม่มีปัญหากัน
มีมีมีชีสเหรอพี่
ผมชีสแยกมาแล้วพี่
แยกมาแล้วครับ
ชีสบ้าน
แล้วก็ม่อนเอาเอางี้เรื่องธนาคารอ่ะ ไอ้นี่เอาของเข้าแกงไปแล้วก็คลิปตัวไหนอ่ะถ้าจะเบิกก็ ฝั่งไหนจะเบิกก็มาเอา
ไม่ไม่
เหมือนเดิมเดียว
ง่ายกว่าแบบนี้สมมติว่าอาทิตย์นี้พี่เล่น safe ใช่ไหมมันต้องเล่นไอ้นี่
ไม่มันก็แบ่งไปเดี๋ยวเออก็อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งใต้ดินอาทิตย์หนึ่ง
ใช่
ไปเล่นธนาคารสลับกันเล่น
ใช่สมมติว่าอาทิตย์นี้พี่ต้องเล่น safe พี่ก็เล่น safe ทั้งอาทิตย์มันก็ต้องจัดคนมาเล่นธนาคารทั้งอาทิตย์
ใช่แล้วไม่ต้องไม่ต้องงงกัน
ใช่จะได้ไม่งงของ
ของไม่ได้แยกไปแบบเข้าเต็มเต็มกันน้องไม่ต้องเข้าแก๊งไง เข้าใจปะคือมันจะได้ไปขึ้นได้เร็วกว่าเดิมหลายเท่าเลยถ้าแยกกันเล่นได้ได้ได้เยอะ
ส่วนของ AirDrop อะ AirDrop AirDrop จะถือเป็นของแก๊งไว้คาไว้
เออที่เหลือก็เป็นของฝั่งของแต่ละกลุ่มละแค่นั้นเองจัดการเอา อย่าทะเลาะกันไอ้สัตว์
พี่เล่นใต้ดินก่อนเลย
สรุป
ทีแรก
ฮะโอ้โห
โอ้โหรู้มากจัด
ไอ้นี่โยนงานจัดเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยรู้มากจัด
พี่เล่นใต้ดินก่อนเลยอาทิตย์แรกผมผมยังไม่พร้อมเจอกับเขา
เอ้ยงั้นอันนี้หมดเอ้ยงั้นอันนี้งั้นก็พรุ่งนี้ก็วันจันทร์ละไอ้วินเทอร์วันอาทิตย์ละโอเคเดี๋ยวพวกอาทิตย์หน้ามาต่อเลยวันจันทร์
ไม่เกี่ยวดิเริ่มวันจันทร์กดดีเริ่มวันจันทร์ครับ
อ่ะงั้นก็เล่นพรุ่งนี้งั้นวันนี้ของมึงงั้นวันนี้ของมึง
reset วันจันทร์ดิ reset วันจันทร์
อ่าได้วันนี้ของผมได้ไปใต้ดิน
ถ้าถ้าต้นกล้าไอพีอยู่กลุ่มเดียวไอต้นกล้าใช่ไหมถ้าต้นกล้าถือของแก๊งหลักอะไอพีก็ถือของแก๊งกลุ่ม
ของบ้านใช่ครับ
เออก็แยกกันไปแยกกันสอง
แต่ว่าอ๋อโอเคพี่แต่ว่าในกรณีที่ผมเรียกเก็บแบบว่าสมมติว่าผมต้องการเอาของมาเข้าแก๊งผมจะสั่งเป็นบ้านสองบ้านให้ให้หามานะพี่คำนวณจากคนที่แบ่ง
ไม่ต้องดิ ก็คือมึงแยกกันชัดเจนอยู่แล้วตอนนี้มึงก็ต้องแยกแบบมึงก็ต้อง
อ๋อ
ใช่แยกกันไปแล้วอะ
แยกกันเลยใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องรวมแล้ว
อ๋อใน part ใน part พวกเผื่อจะสั่งของไว้เผื่อตี
อ๋อสั่งของอะไรค่อยมาคุยกันสั่งของค่อยมาคุยกันค่อยเรียกค่อยมาอันนี้กันอีกทีแต่ว่าเรื่องเรื่องอื่นผมต้องดัน
ใช่ เรื่องเรื่อง
แยกกันอยู่แล้ว
เรื่องอาวุธผมเข้าใจพี่ว่าแยกกันแต่ว่าผม
ใช่ของของไวขึ้นแน่นอนกูการันตีเนี่ยของไวขึ้น
ผมแค่ save ในกรณีที่เผื่อต้องขึ้นวอลขึ้นอะไรให้คนในแก๊ง
มีของใจดอกไง
หลังๆมันได้คิดตันอ่ะพี่คิดตันอย่างมันได้จากร้านเราตอนเนี้ย
อ่ะไม่มึงก็ไม่มึงก็ต้องรับผิดชอบกันสองกลุ่มไง
อ่าโอเคครับพี่
รับผิดชอบใครรับผิดชอบมันแล้วก็มึงจะไปจัดการอะไร
บ้านกันเองใช่ไหมพี่
เออของแก๊งใหญ่อยู่ที่มึงนะไอ้สัตว์มึงอย่าเอาเป็นมั่วไอ้เหี้ยพีทนะ
ไม่มั่วครับไม่มั่วพี่พีไอยพี่เออพี่พีไม่ถือครับ
เออให้พี่ถือไปของบ้านอะของอันเนี้ยคือไว้มันเหมือนของกองกลางอะเวลาถ้าสองแก๊งไอ้สองของกลุ่มมึงของหมดหรืออะไรเงี้ยมึงเบิกแก๊งได้ใช่ปะคือตรงเนี้ยจะเป็นของที่เป็นกงสีก็คือจะเอามาลงไว้ให้เป็นของที่เป็นกองใหญ่ของกลางที่เอาไว้แชร์กันแค่นั้น
พี่พี่ก็ถือของบ้านนะ
ได้ได้
เดี๋ยวทำตารางให้พี่
เอ้ยไอ้มอนมอนไปไอ้ไหนเอาน้ำมันเอาน้ำมันนะ
ได้พี่เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวเราค่อยไปเอาพี่
ไม่ต้องใช้นี่ก็ได้นะไม่ต้องใช้เลขจำนวนตัวเลขเยอะมึงใช้แค่นับแค่นับคนอะใช้ระบบของที่มันมีแล้วมันดีอยู่แล้วก็คือนับแค่ไม่ต้องนับเลขไปถึงเลขมากนับแค่หนึ่งสอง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 อะอะไรปะเวลาใครมาไม่มาอะไรเงี้ย
ครับพี่
เราครับชุบนะครับ
มันมีฮูสองสีของเราอะไอ้ดำทองกับดำขาวเลยฮะ
ใช่
ครับ
เออเนี่ยก็แยกง่าย
แยกแยกบ้านเลยเวลางานร้านใส่อันไหนต้องใส่อันไหนอันนี้ให้เลือกอาร์พีเทอร์ใส่ไหนก่อน
ใส่เขาเป็นหัว
ใส่ไหน
ของเราตัวเก่ามอน
แต่จริงๆไม่ต้องก็ได้เพราะเดี๋ยวมึงก็อยากใส่อะไรก็ใส่กันเถอะแต่ว่ามึงไปเช็คชื่อเอาง่ายกว่าเออ
เอาเป็นสไตล์ด้วยเหรอ
ผมผมกะว่าผมจะบอกใส่กั๊กแล้ว
เดี๋ยวมันชอบใส่อ่ะกักกัก
ไม่มีแล้วลองแยกย้ายหาที่เหมือนเดิม
นะครับ ห้าทุ่มเปิดนะครับวันนี้สองชั่วโมง
ฮะอ๋อวันนี้เปิดเหรอ
พี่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 จะเปิดนี่ก่อน
ไอมอนไอจีจี
หาหาอะไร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 วันนี้วันหยุดหาอะไร
มันตอนแรกคุยกันเปิดได้เปิดห้าชั่วโมงสรุปไม่เปิดใช่ป่ะห้าชั่วโมง
กลุ่มกูมารวมนี่ดิ
พี่แจ็คเป็นรถสี่ให้เอาไปฟาร์มไหมครับ
เปิดเหรอ ไม่ได้ยิน
เปิดทำไมมึงจะไปนอนอ่ะ
โอ้ยพี่เจนผมไปด้วย
เอ้ยเนี่ยพี่ขอรถสี่พี่แจ็คนั่นเนี่ย
เราเราสี่คนเราสามคนไงโอเซนเซนซวยเยสโอเซนเซนซวยเฮ้ยชอบอ่ะที่นี้
อะไร
โอเซนเซนซวย
คืออะไรเป็น
กลุ่มฟาร์มว่าไงพี่
แป๊บนึงนะเขาเรียก
บ้านเราเหรอ
ส่งส่งเลขมาเซนส่งเลขมาส่งเลขมา
ได้ครับพี่
เดี๋ยว